กรณ์อื่นที่มันตัดได้ก็ได้นะครับเนี่ย นะครูยุ่งจะเริ่มตัดนะครับเราจะตัดเลยนะครับ กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีรูข้างหลัง รูใส่สายแบบนี้นะแล้วแต่ยี่ห้อนะครับว่า เราใช้ยี่ห้ออะไรนะครับก็แล้วแต่ บางทีสายก็ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับใส่รูบางบางบางรุ่นก็ใส่ข้างบนนี้ นะครับมาตัดสายก่อนนะครับ เริ่มตัดเลยนะครับตัดเส้นที่ หกเลยนะไม่ได้ใช้แล้วจับไว้ด้วยนะเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะทิ่มเอานะครับดีดหน้านะครับตัด นี่ตัดเลย สอง ตัดไปสาม อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ไม่เป็นไรตัดไป นะครับตัดไปเลยนะครับไม่ได้ใช้ตัดไปเลย อ่าเนี่ยตัดออกแล้วนะครับเราจับไว้ด้วยทุกคนนะ ระวังมันทิ่มนะครับทิ่มมือนะแล้วก็ อ่าเราก็จะเริ่ม มาดูข้างบนกันก่อนนะดูตัวบนก่อนว่า เราจะ ออกยังไงก็ เอาออกตามที่เราโค้งไว้นะครับเนี่ยที่เราพันไว้นั่น นะครับเอาสายออกก่อนนะเอาสายออกก่อน ระวังมันจะทิ่มนะครับอันนี้สำคัญนะ ตัวนี้อ๋อครูยุ่งพันไว้เยอะอ่ะ ลองทิ่มอ่ะดึงไปเลย นะครับออกไป เส้นต่อไปล่ะอ่ะเส้นนี้ เส้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ พันเยอะเลย ครับตอนตอนใส่ตอนแรกอ่ะ มันพันกันนะครับอ่ะ ออกไป สายต่อไปสายไหนสาย สายหนึ่งก็ได้อ่ะออกไป สายไหนอ่ะเอาออกตรงนี้ครับเอาออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงแต่ระวังมันทิ่มมือหน่อยก็แล้วกันนะครับ เนี่ยมันก็พันไม่มีอะไรครับออกไป นะแล้วก็นี่ชึบ พันอยู่ยังไงแล้วก็ออกตามรูปแบบนั้นนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะ นะพอหมุนออกรอบ ครบรอบของเขามันก็จะไปได้อ่ะ อีกเส้นหนึ่งเส้นสี่เพิ่งใส่ตัวนี้อ่ะ เนี่ยออกแล้วนะครับเนาะ มาดูในโซนลูกบิดเราของออกหมดแล้วแน่ จ่องบนนะครับจ่องบน นะครับดูข้างล่างล่ะ ต่อไปเอาข้างล่างออกบ้างข้างล่างเนี่ยของผมนี่รูอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับของครูยุ่งรูอยู่ข้างหลัง เราจะเอาตัวนี้ละออกนะครับดันออกไปเลยนี่ดัน ดันพวกนี้ออกไป อืม ถ้าเราดันปุ๊บนะครับมันก็จะทะลุเนี่ยข้างหลังแบบนี้ ทะลุออกมานี่ ก็ดันออกไป พอเราตัดแล้วอ่าตอมันออกมาแล้ว ตูดมันออกมาแล้วเนี่ยเนี่ย เอ๊ะ ทำเองได้ที่บ้านนะครับดูวิธีการทำ นะการเปลี่ยนแบบบ้านๆนะ อุปกรณ์ไม่ต้องใช้เยอะนะครับออกเอาออกหมดเลยนะครับออกหมดแล้ว อ่ะ คลีนแล้วไม่มีอะไรแล้วต่อไปนะครับ สิ่งที่ต้องมีคือ ผ้าผ้าผ้าเลย สิ่งที่ต้องมีคือผ้าครับนี่ผ้านะผ้า ผ้าสะอาดนี่แหละนะครับเช็ดเพราะว่าเรา ก็ก่อนที่จะใส่สายก็ทำความสะอาดเขาหน่อย นะ อย่าสำคัญนะทำความสะอาดหน่อย เพราะว่าฝุ่นอะไรพวกนี้มันอยู่ที่ แถวปิกอัพเนี่ยนะครับ ถ้ามันเข้าไปใน ตัว volume อะไรพวกนี้มันทำให้ช็อตได้นะครับ อืมเช็ดทำความสะอาดเฉยๆไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ ข้างบนก็เช่นเดียวกันเนี่ยเช็ด อ่าเรียบร้อยสิ่งที่ต้องต่อไปคือ สายกีตาร์อันใหม่เมื่อกี้นะครับนี่ Gibson นะ แกะออกมาก่อนนะครับ ชึบ มาแล้วนะครับ มีกี่เส้นนะครับก็เริ่มจากเส้นหนึ่งเนี่ย เส้นหนึ่งก็ เส้นสอง สาม สี่ ห้า หก หกเส้นนะครับเราก็ เรียงเลยนะครับเรียงจากเส้นหนึ่งเลยนะครับ เส้นที่หนึ่งก่อนอ่าออกมานะครับเราดูดีนะครับสายกีตาร์ Gibson จะมีของแท้ของเทียมนะครับดูดี นะครับของแท้เราก็จะนี่ไงมีถุงแบบนี้นะ ปึ๊บสายหนึ่งเวลาม้วนออกมาดูดีๆนะครับลองทิ่มนิ้วนะ ชึบแต่นี่อ่ะเราก็เขาจะขดไว้แบบนี้เราก็เอาออกตามที่เขาขดไว้นะครับ ลองมันลั่นนะลองมันลั่นดีดมาที่ตาตัวเอง ครับเมื่อออกมาแล้วนะครับเราจะเห็นว่าจะมี ด้านท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นด้านปลาย นะครับอ่ะเราจะเสียบตรงไหน น่ะเสียบรูนี้นะครับ รูแรกคือรูนี้นะครับรูที่หนึ่งผมจะครูยุ่งจะใช้เส้นหนึ่งโดยจะทิ่มจากข้างหลัง นะครับที่เป็นรูตัวนี้ เนี่ยรูหนึ่งเส้นหนึ่งข้างล่างนี้ เสียบเข้าไป เสียบเลยครับ ชึบ เสียบเสร็จแล้วมันจะมาทะลุทางนี้ นี่ทะลุมาแล้ว เนี่ยเห็นไหมเส้นเนี่ยทะลุ เส้นหนึ่งผ่านไปนะครับเส้นสอง เช่นกันนะครับเส้นสอง เส้นสองคือตัวนี้ second เส้นสองก็เหมือนเดิมครับออกมา สายที่สองนะครับเรียกว่าสายที่สอง เวลานับสายกีตาร์นะให้เรานับจากเส้น ที่หนึ่งก็คือ เส้นข้างล่างนะครับนับขึ้นไปเป็นข้างบน เราจะไม่นับจากข้างบนลงมาข้างบนคือเส้นหกนะ เครื่องสายเราเราจะนับจากข้างล่างขึ้นบนนะครับ เสร็จปั๊บอ่ามาออกมาแล้วนี่เป็นรูปแบบนี้เหมือนเดิม สายสองนะครับเราจะเสียบจากปลายเข้ามา นี่เหมือนเดิมนะครับเราก็จะเสียบจากรูนี้ นะครับรูที่สองนะ ทะลุทะลุไปที่ฝั่งนี้แล้วโอเคนี่ เราก็ดึงเลยนะครับดึง นะครับดึง ให้มันห้อยอยู่หนึ่งกับสองได้แล้วห้อยไว้ก่อนนะใจเย็น สายสามนะครับมาดู สายสาม ก็เอาออกมาเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรนะ ก็ เรียงดีๆนะเดี๋ยวหลงนะ สายสามก็เอาออกมาอีกเหมือนเดิมเขาก็จะม้วนของเขาไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยเรามันดีดชนที่ตาเราทิ่มตาเราได้นะครับ ทิ่มนี่บอดเลยเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ย อ้าวปลายอยู่ทางนี้อ่ามาดูรูไหนรูที่สาม เช่นเดียวกันสามรูที่สามเข้าไปเลยตืบตืบตืบ เมื่อกี้มันมันผ่านได้ ชึบ ต้องดูทางนี้ก่อนอ่ะ ทะลุแล้วนะครับนี่ดึงมาอีกเหมือนเดิม นี่ นะครับ ต่อไปเส้นที่สี่ หรือสายที่สี่นั่นเองนะครับ four four five six อ่า นะครับนี่ถ้าเป็นเซตเดียวกันไฟฟ้าเนี่ยสายสายก็จะ ถ้าซื้อมาคนละ ยี่ห้อคนละ ชุดมันก็จะแปลกไปแบบที่ตัดออกไปเมื่อกี้นะครับ สายสี่เขาจะเริ่มมี พัน พันรอบนะครับมันจะไม่เปลือยเหมือนสายหนึ่ง สอง สาม น่าจะมีมีมีพันละนะครับ อ่ะก็เช่นเดียวกันครับก็รูที่สี่ เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปทะลุแล้วโอเค ก็ดึงไว้นะครับดึงไว้สุดเลยนะข้างหลังก็จะเข้าไปแล้ว นะครับต่อไปสายที่ห้า เส้นที่ห้า นี่ ปึ๊บ ออกมา ออกมาก่อน โชว์ สายที่ห้านี่ ก็จะ เช่นเดียวกับสายสี่นะก็จะมี หุ้มหุ้มสาย ซื้อออกมาแล้วนะครับเช่นเดียวกันอันนี้ด้าน ท้ายอันนี้ด้านปลายนะครับเสียบปลายเข้าไป เส้นที่ห้า เนี่ยทะลุแล้วเนี่ยเสียบปุ๊บทะลุปั๊บนะครับ ปึ๊บอืมเอามาเอามา เอามาดึงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียวนะ ต่อไปเส้นสุดท้ายเส้นที่หก สายหกนั่นเองนะมาดูใหญ่กว่าเพื่อนเป็นเบอร์ ชุดนี้ก็เป็นเบอร์อะไร เป็นเบอร์เบอร์สี่สิบสอง นะครับ สายหนึ่งเบอร์เก้าสายสองเบอร์สิบเอ็ดสายสามเบอร์สิบหก สายสี่เบอร์ยี่สิบสี่สายห้าเบอร์สาม สามสิบสองสายหกเบอร์สี่สิบสอง นะ ชึบนี่ได้สายหกมาแล้วครับ ความนิ่มนะครับก็จะอยู่ที่ขนาดของสายและยี่ห้อ อันนี้ใส่ทำตามได้เลยครับถ้าใครมีกีตาร์ที่เป็นรุ่นอื่น ก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ว่า วิธีการใส่อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับหย่องข้างล่างเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันบางคนเสียบข้างบน ตรงนี้เลยไม่ต้องต่อไม่ใส่ไม่ต้องใส่รูข้างล่างนะครับอ่ะต่อไป เริ่มนะครับดึงสายขึ้นมา อ่ะครูยุ่งจะดึงจากสายที่หกก่อนหกก่อน เอาสายที่หกก่อนก็แล้วกันนะครับ สายที่หกก่อน อ่ะครูยุ่งเสียบเข้ามาเลย เมื่อได้ปลายนี่นะครับเมื่อได้ปลายแล้วนะนี่ เมื่อได้ปลายสายแล้วเราก็ เสียบเข้ามาเลยครับ เสียบจากฝั่งนี้นะครับนี่ ใส่แบบบ้านๆเลยนะครับนี่ ใส่มาแล้วเนี่ยเอามาวางไว้นี่แล้วให้เรานิ้วกดตรงนี้ ดึงเลยครับดึงให้สุดเลยนะครับดึงเลยเนี่ย แล้วนิ้วกดไว้ นะเนี่ย เส้นหกนะเส้นหกนะ หมุนนะครับตัวนี้เป็นลูกบิดตัวนี้ก็จะหมุน เขาเรียกว่าหมุนหมุนไปทางนี้เนี่ยหมุนขึ้นไปเลย หมุนให้สาย ไปอย่างเงี้ยครับนี่เราไม่ต้องไปไปไม่ต้องไปพันอะไรแล้วนะครับหมุนเนี่ยแค่นี้ล็อกแล้วไม่ต้องไปพันอะไรให้เยอะ นะมันจะโดยใช้นิ้วนี้กดไว้นะครับเนี่ยเพื่อให้สายเขาเรียงความสวยงามเนี่ย พันไปหมุนไปเลยครับเนี่ยหมุนไป เนี่ย นะครับเป็นสูตรครูยุ่งนะแล้วแต่ใครมีสูตรอะไรลอง ลองลองดูนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ นะมันไม่มีสูตรตายตัวแต่ว่าใส่ยังไงให้มัน นะให้มัน ดูสวยงามแล้วก็มั่นคงนะ บางคนจะบอกว่าทำไมใส่สายหนึ่งก่อนไม่ได้หรอได้ครับได้หมด แต่ครูยุ่งไล่ไปจากตรงนี้เพราะว่าสายนี่มันอยู่ใกล้กว่า เนี่ยหมุนไปเลยหมุนไปเนี่ย หมุนไปเลยครับ บางคนมีอุปกรณ์ ที่หมุนหมุนก็ก็ใช้ได้นะครับแต่ตอนนี้เราไม่มีเราแบบบ้านๆนะ ในกรณี บ้านๆแบบนี้เห็นไหม ก็เรียงกันสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเนี่ยอ่าเห็นไหม เป็นไงบ้างครับนี่สายที่หกได้แล้ว เป็นไงเป็นไง นี่ ต่อไปสายที่ห้ามั่งเอาห้า ห้านะครับเช่นเดียวกัน นะครับห้าก็เอามาเช่นเดียวกัน ก็เสียบเข้ารูนี่เลยครับรูที่มีอยู่นี่แหละ รูลูกบิดนะครับเสียบเข้าไป เสียบเข้ามาเลยครับไม่ต้องห่วง นะ นี่ทำไมไอ้ที่นี้เดี๋ยวครูยุ่งจะตัดทีเดียวนะครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัดก็ได้ เข้ามาแล้วดึงให้ตึงเหมือนเดิมกดลงไปข้างล่างแบบนี้ นี่กดลงไปตรงนี้ปุ๊บ หมุนสิครับอ่าหมุนนี่ ก็หมุนเหมือนเดิมหมุนไปเรื่อยๆแต่ต้องดึงให้ตึงก่อนนะครับหมุนไปเรื่อยๆสายห้า ไม่ต้องไปพันเยอะนะครับ แค่นี้มันก็อยู่แล้วนะครับ นี่ไปเรื่อยๆตึงหรือยัง เนี่ยได้แล้วเนี่ย เนี่ยได้แล้วนะครับเนี่ย สายที่ห้าต่อไป สายที่สี่ สายห้าได้แล้วนะสายสี่ขึ้นมา สายสี่ไม่ใช่พุทธพุทธมณฑลสายสี่นะ สายกีตาร์สายสี่อ่า เข้ามาเสียบเข้ามาเลยใส่กีสายกีตาร์แบบเปลี่ยนแบบ บ้านเฮาบ้านๆนะครับใส่เข้าไปเลย เนี่ยตรงแบบนี้แล้วทำอะไรกดลงไปเลยนะครับก็กดลงไปนี่ใส่ขึ้นไปนี่ดู ต้องพันเยอะไหมไม่ต้องครับหมุนเลยเดี๋ยวมันจะไปตาม จะไปตามรูของเขาไปไปตาม ร่องเพราะเรากดไว้เห็นไหมมันจะ สวยงามนะครับตามท้องเรื่องของมันเองนี่แหละนะครับ ได้แล้วนะครับสามเส้นบน นะหกห้าสี่นี่ไปดูดิ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เนี่ย อ่ะต่อไป เส้นที่ สามหรือสายสามนั่นเองนี่ สายสามเขาจะไม่มี มันจะเป็นสายเปลือยนะครับไม่มี สายพันรอบนะครับอ่ะต่อไปมาดู สายสามยังไง ก็เอาเสียบรูเหมือนเดิมครับเหมือนกันครับเสียบ หารูไม่เจอแล้ว อ่ะได้รูแล้วนี่ สายสามนะครับ ก็ดึงมาตรงๆเลยนะครับเหมือนเดิม เนี่ยแล้วก็นิ้วนิ้วกดไว้แล้วก็หมุนเลย เหมือนเดิมครับแบบง่ายๆ ไปเลยครับเนี่ย ได้ละสายสาม ง่ายไหม สายสองแม่ง อ้าวสายสองมาแล้วอีกสองสายนี่แหละสายสอง เดี๋ยวเพิ่ง ไปงงหงุดหงิดกับไอตัวพันไอ มาโยงมายางตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะตัดออกทีเดียวนะครับตอนนี้ไม่ยังไม่ตัดเฉยๆใส่เข้าไปเหมือนเดิมใส่เข้าไป ทำตามได้นะครับถึงใครจะเปลี่ยนเป็นลายสายก็ใส่แบบนี้แหละ เป็นเส้นเนี่ยอ่านี่ได้แล้ว กดไว้เหมือนเดิมหมุนนะครับหมุน หมุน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  ใครมีที่ช่วยหมุนก็ใช้ได้นะครับแล้วแต่ ของครูยุ่งใช้มือนะมือ อุปกรณ์แบบบ้านๆเฮานะครับใช้มือนี่แหละ นะนะให้มันลงเยาะไอ้ร่องของมันนี่ ได้แล้วเนี่ย นี่ต่อไปเส้น อีกเส้นหนึ่งเส้นล่างคือเส้น สายหนึ่งนั่นเองเส้นเล็กสุดนะครับเอาไว้ไกลกว่าเพื่อนเลย อืมก็เสียบรู เหมือนเดิม นี่กว่ามาใส่ตรงนี้แล้วก็ กดไว้ ก็เหมือนเดิมหมุนนะ ไม่มีอะไร ง่ายกว่านี้อีกแล้วหมุน หมุนไปตามกันนี่แหละนะครับหมุนไปฝั่ง เขาเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกาถ้าเป็น ถ้าเป็นกีตาร์ลูกบิดที่อยู่ตรงนี้นะถ้าลูกบิดอยู่ด้านล่างมันจะหมุนทวนเข็มนะครับไอ้มันจะหมุนตามเข็ม ได้แล้วเนี่ยครับทุกคนดูนี่ การเปลี่ยนสายครูยุ่ง อ่าเปลี่ยนสายไฟฟ้า ของครูยุ่งนะต่อไป ทำยังไงล่ะทีนี้ก็ตัดออกสิครับนี่ ที่มันมาโยงมายางเนี่ยทำบอกว่าครูตัดได้ไหมตัดเลยนี่ วิธีการตัดนะครับให้เราดูที่ เนี่ย ที่ปลายสายนะครับใช้คีมตัดระวังนะมันจะทิ่มมือแล้วก็ตัดเว้นระยะจากการตัดมาไว้สัก สองมิลสามมิลก็ได้อะ เผื่อมันยืดหน่อย ตัดเลย เนี่ย เรียบร้อยอ่ะตัวนี้เช่นเดียวกันสักสามมิล ตัดเลย เห็นไหมเริ่มสวยงามแล้วอ่ะเส้น สายไหนล่ะสาย สี่ เหรอ อ่ะสายสี่ ตัดเลย สายอะไรสายสาม สายสามอยู่ไหนนี่ ก็ตัดเลย สายสอง ตัดเลย อ่า สายหนึ่ง ตัดเลย เว้นระยะไว้นิดหนึ่งเอาไว้ไว้เยอะเดี๋ยวมันจะทิ่มนะ นี่นะครับ ดูการเปลี่ยนสายนะครับ เนี่ย แค่นี้เองครับ ไม่ต้องพันอะไรทั้งสิ้นนะ ได้สายแล้วนี่เห็นไหม เรียบร้อยสวยงามนะ แต่ทีนี้เราก็ไปตั้งสายเอาว่า หา tuner มาตั้ง อ่าแล้วก็ตั้ง tuner ตั้งเอาครับ ของครูยุ่งก็การตั้งสายแบบบ้านๆก็จบเท่านี้นะครับใครไม่ทันก็ไปย้อนดูเอานะครับสวัสดีครับ